สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ผมเติ้ลปฏิมันครับ
ผมเฟิร์สวันมานกรครับ
ได้เลิกค่ะเลิกงามยามดีบวงสรวงแล้ว
ใช่ใช่ครับ
ใช่
ยังไงสิ
ก็ รู้สึกว่าเหมือนได้เริ่มต้นสักทีเพราะว่าจริงๆก็เป็นสิ่งที่ทุกคนก็รอคอยแล้วเราพวกเราเองก็รอเหมือนกันกับการบวงสรวงครั้งนี้ใช่ครับ
รอคอย ใช่
อืม
เมื่อกี้พี่เก่งบอกพี่เก่งนอนไม่หลับเลย เราล่ะเราสอง
ผมก็ไม่หลับเหมือนกันเมื่อคืนจริงๆผมแบบว่า
ใช่
มัวแต่ดูไลฟ์ค่ะ
อยากนอนตั้งแต่4 ทุ่มแต่ว่านอนจริงเกือบตีหนึ่ง
เมื่อเช้าก็คุยกับน้องอยู่
ตื่นกี่โมงตื่นกี่โมง
ตื่นตี 3:30
โอ้ย
ใช่
แล้วพี่เติ้ลล่ะคะ
ตีสาม เติ้ลตื่นตี 4ครับเพราะว่า
นอน 4 โมงเย็น
ตี 4ไม่โอ้ จริงๆเติ้ลแบบพยายามนอนละแต่ว่านอนไม่หลับก็เลยหลับจริง
คิดถึงใครคิดถึงใคร
คิดถึงคิดถึง
พี่ๆทุกคนไง
คิดถึงทุกคนเพราะวันนี้เราต้องมาบวงสรวงแล้วมาเจอทุกคนเราก็เป็นห่วงทุกคนว่าจะรอหรือเปล่าใช่แล้วก็เลยได้นอนประมาณเกือบตี
ใช่
3ก็ได้นอน
ตื่นตี 4
ตื่นตี 4ครับใช่ใช่ใช่
แล้วเดี๋ยวมีงานต่อไหม
วันนี้เหรอครับวันนี้
วันนี้เหรอวันนี้ไม่มีแล้วครับใช่
ไม่มีครับวันนี้ไม่มีครับ
fitting ว่าวันไหนนะ
ฮะเดี๋ยวอย่านะ
fitting น่าจะ อ้าวยังไม่มีใครพูดเหรอ
ไม่มี
ยังไม่มีใครพูดใช่ไหมครับ
มีคนพูดแล้ว
จริงไหมเนี่ย
<laughs> ไม่จริง
พี่ลองพูดวันมาสิเอาผมจะบอกว่าใช่หรือเปล่า
เออ
ทำไมเดี๋ยวนี้เฟิร์สบอลกล้า
เออ
<laughs>
มีคนใบ้แล้ว
มีคนใบ้แล้วด้วยเหรอ
ใบ้แล้วด้วย
อ่ะเดือนหน้าเดือนหน้า ดูแล้ว
วันนี้มันเดือนวันสุดท้ายของเดือนนี้แล้วลูก
อ๋อ
ใช่ไงก็เดือนหน้าไง
วันนี้ก็เดือนหน้าแล้ว
ใช่
fitting หรือลอยกระทงอะไรมาถึงก่อน หรือว่าวันลอยกระทงก่อน
ลอยกระทงวันไหนรู้หรือเปล่าเนี่ย
การหายใจแล้วอะ
แล้ววันไหน
ฮะ
วันไหน
ไม่รู้เหมือนกัน
ลอยกระทงวันที่เท่าไหร่ครับ
ไม่แต่พี่บอกอะไรให้ฟัง
ครับ
กระซิบไปเสียงเข้าไปอยู่
นะ <laughs> ไม่มีแต่เมื่อกี้ไม่มีหลุด
เอ้า
ไม่มี
ไม่มีหลุดไม่มีหลุดนะไม่มีหลุด
ไม่มีหลุด ใช่
ไม่มียังไม่มีใคร spoil
วันนี้ไม่หลุดแน่นอนใช่
เพราะว่านอนพอ
ไม่พอ
อ่ะกลับมาบวงสรวงกัน
ครับผม
ครับได้
เป็นไงบ้างวันนี้ก็คือถือว่าแบบเป็นฤกษ์ดีแล้วก็มีความขลังมากด้วย
ใช่ใช่ครับก็โอ้โหพิธีก็คือมีความศักดิ์สิทธิ์มากๆเลยเราก็พวกเราก็ตั้งใจกันมากๆกับการบวงสรวงครั้งนี้แบบ
อืม จริง ใช่
คือตั้งใจทำพิธีกันมากๆแล้วก็คือพี่ๆแฟนคลับทุกคนก็แบบก็คือ
พี่เขาแบบว่า
ตั้งใจมาก
<laughs> ตากแดดกัน
แต่ว่าก็แอบสงสารนิดนึงเพราะว่าค่อนข้างแดดแรงแดดแรง
แดดแรงมาก
ใช่ครับ
มากแดดแรงมากวันนี้ครับ
มาก
ใช่ก็แต่ว่าก็ถือว่าเป็นการบวงสรวงที่ผ่านพ้นไปด้วยดีใช่ใช่ครับ
อืม ใช่ ครับ
เฟิร์สล่ะพี่เหมือนเฟิร์สลอยๆอยู่นะ
ฮะอ๋อไม่ผมแบบว่า
เป็นห่วงทุกคน
กลัวกลัวกลัวพี่ๆเขาร้อนกันใช่ครับ
อืมอืม
อ๋อเพราะผมแบบได้อยู่ในร่มไง
อืม
<coughs> แบบพี่ๆตากแดดกัน
งั้นเดี๋ยวเราออกไปสัมภาษณ์ข้างนอกไหมจะได้เท่าเทียมมาปะ
ในร่มก็ได้ครับ
<laughs>
แต่เราออกร่มเอง
ได้ไง
เราออกไปแดดเอง
นี่ไงให้
ได้เดี๋ยวผมจะออกไปหาพี่ๆเดี๋ยวผมจะโดนแดด
อ่ะ เดี๋ยวพอบวงสรวงเสร็จก็ได้จะมีแบบ fitting เอ่ย
ใช
ครับ
เปิด่กล้อง
ครับ
เปิดกล้อง
เอ่ยในปีนี้อะเนาะ
ใช่ครับ
กังวลอะไรบ้างไหม
กังวลตอนนี้ก็อาจจะกังวลเรื่อง character นิดนึงครับ
เอาแว่นมาไหมวันนี้เอาแว่นมาไหม
วันนี้ไม่ได้เอามาครับวันนี้ใส่ contact วันนี้เป็นชาญวิทย์ใส่ contact แต่ว่าเดี๋ยวในเรื่องจะเห็นชาญวิทย์ใส่แว่นทั้งเรื่องแน่นอนหลังจากนี้คิดว่าน่าจะได้ใส่แว่นยาวๆใช่ครับ
ใส่แว่นแล้ว
ใช่ครับแต่ว่าสิ่งที่กังวลในตอนนี้ก็น่าจะเป็นเรื่อง character ครับเพราะว่าจริงๆเราก็กำลัง ปรับเข้าหาชาญวิทย์ว่าเราควรจะไปในทิศทางไหนดีใช่ก็กำลังคุยกับ acting coach คุยกับคุณครูครับว่าควรเป็นแบบไหนดีให้ได้แบบให้เป็นชาญวิทย์แบบที่บทต้องการ
แล้วเรามองชาญวิทย์เป็นยังไง
คือบทตัวชาญวิทย์ครับก็เรามองว่าเป็นคนซื่อๆและเป็นคนที่ คือเวลาเถียงจะเถียงออกไปโดยที่เราพูดอะไรออกไปตรงๆแต่เราไม่รู้ว่าสิ่งที่เราพูดไปอ่ะมันแบบ มันทำร้ายจิตใจเขาหรือเปล่าหรือว่ามันอาจจะแบบไปขัดเขาหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่ใช่
เราก็ต้องตามง้ออีก
ใช่ <laughs> แต่ในชาญวิทย์เราไม่ง้อ
ไม่ง้อ
ไม่ง้อไม่ง้อ
จริงครับในเรื่องไม่ง้อเลย
เขาแข็งมาสองเรื่องแล้วนะ
ใช่ ใช่ครับ
ปอมาสองเรื่องแล้วนะ
อืม
อ่ะเฟิร์สกังวลอะไรไหมกังวลว่าพี่เติ้ลจะติด
ไม่เป็นไร ผม
character ออกมา
อันเนี้ยคือสิ่งที่ผมกลัวมากๆเพราะว่า กลัวเผลอยิ้มนิดนึงใช่
กลัวเผลอยิ้มเวลาเห็นหน้าน้อง
เออห้ามยิ้มนะถ้ายิ้มก็ต้องคัดแล้วก็เอาใหม่นะ
<laughs> ไม่กลัวจะแบบลำบากนักแสดงคนอื่นไงแบบหลาย
เออ
take อะไรเงี้ย แต่ก็ทำเต็มที่แต่ทำเต็มที่ครับ
เฟิร์สล่ะเฟิร์สกังวลอะไรคะ
ผมกังวล ถ้ากังวลหนักสุดเลยก็น่าจะเป็นเรื่องภาษาอีสานเลยครับใช่เพราะว่าผมพูด
อืมอืม
เพราะเราเป็นหนุ่มอินเตอร์
ไม่เป็น ใช่ครับ
เป็นเด็กอินเตอร์แต่จริงๆตอนเนี้ยเขาก็กำลังแบบว่าศึกษาภาษาอีสานอยู่จากแบบ
international
YouTube จากอะไรที่ศึกษาได้เขาก็พยายาม
ใช่
สักนิดเราต้องโชว์หน่อยละ
ผมเว้าอีสานยังบ่ค่อยคล่องเท่าไหร่
เออ
เหมือนโตที่นั่นเลย
เหมือนโตที่นั่นเหมือนเป็นคนอีสานเหมือนเป็นไฮโซชาวอีสานจริงๆนะเนี่ย
เป็นจริงๆนะแต่แม่ผมคนอีสานนะเอาจริง
จริงๆเหรอ อ่าใช่ใช่
แต่ว่าแม่ผมพูดไม่ได้
เรากลับไปพูดกับแม่เลย
อะ
ญาติญาติพูดได้ไหม
แม่ผมน่าจะฟังไม่ออก <laughs> ญาติก็ไม่ได้
ญาติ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 ไง เอ้า
เพราะว่ายายผมคนเหนือ พ่อผมคนใต้
อ๋อ อืม
ใช่
ก็ครบทั้งประเทศแล้วลูก
ใช่ใช่
จริงนี่เป็นคนที่ไหนเนี่ย
อันนี้จริง
อืม
อ่ะกังวลภาษาอีสานแล้วเราใช้วิธียังไง
ๆก็วิธีก็ต้อง แบบว่า มันจะมีพี่ๆให้แบบในกองก็จะมีพี่ๆที่พูดภาษาอีสานได้ก็จะต้องคอยถามพี่ๆเขาเนี่ยว่าแบบ
อืม
สำเนียงประมาณนี้ถูกไหมอะไรประมาณเนี้ยครับ
มีคำอะไรที่เรารู้สึกเฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยไม่เคยได้ยินมาก่อนอะไรเงี้ย
โอ้เยอะเลย
ใช่ใช่ใช่
ขอ สักนิดขอสักนิด
<laughs> อ่า
บอกลงบอกรักอะไรอย่างงี้ก็ได้นะ
บอกรักเหรอคำว่าอะไรเดี๋ยวนึกเนื้อมันถ้าให้นึกก็นึกไม่ออกแต่ถ้าแบบมีพี่มาพูดด้วยผมก็จะแปลว่าอะไรครับพี่ <laughs> อย่างเงี้ยใช่ครับ
อืม
แล้วตอนนี้ได้สักคำไหมได้สักโชว์สัก skill ไหม
สักคำเหรอก็ว่าวแปลว่าพูด
ขอบคุณนะ
ใช่
<laughs>
แต่ผมภาษาใต้ผมได้นะ
แป๊บนึงสิเรื่องนี้เราต้องพูดภาษาอีสาน
อ๋อ อ๋อ
ได้เดี๋ยว
เขมจิราจะไปใต้ทำไมก่อน
อ๋อไม่เพื่อแบบไปเที่ยวไง
อ๋อไปเที่ยว
ไปเที่ยว
อุ้ยไปหรือเปล่า
นะ
เออเวลาเฟิร์สไปพูดอะไรทุกคนคิดแล้วนะ
<laughs>
มาแน่
ไม่มีไม่
ตั้งแต่มัมมี่แล้วนะตั้งแต่มัมมี่
ไม่มีไม่มี
ไม่มีไม่มี
ไม่มี
เอาไม่มี
ไป
ครับผม
ไปกันต่อ
ไม่
ไปกันต่อ
ใช
ไม่
่
อ่ะนอกจากนี้เนาะเวลาเราแบบว่าเข้า character กันเนี่ยพอนี้มันค่อนข้างที่จะแตกต่างจากชีวิตจริงแล้ว
ครับใช่
อย่างของเติ้ลน่ะแตกต่างแน่นอนเพราะว่าชีวิตจริงไม่กล้าเสียงดังใส่น้องแน่นอน
ครับ ก็มีบ้าง มีบ้าง
เหรอ
แต่ว่าเดี๋ยวนี้บ่อย
เฮ้ยเขาลืมตัวหรือเปล่าเขาแบบว่าเอาในซีรีส์มาใช้ชีวิตจริงว่า
อันนั้นน่ะสิ
ไม่มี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 ครับ
เอ
ถ้าเผลอทำยังไงอ่ะแล้วถ้าเผลอทำยังไง
๋
คือเราก็จะแบบ ประโยคต่อไปเราก็จะพูด soft ลง
soft ลงเสียงแตก
soft ลงเสียงใช่ใช่
เช่น
ก็เช่นแบบว่า สมมติน้องทำอะไรรู้สึกว่ามันแบบมันไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้นะเราก็จะแบบเพิร์ทอย่าทำอย่างนี้นะอะไรเงี้ยแล้วเสร็จต่อไปเราก็จะแบบ พี่พี่แค่พี่ในมุมพี่เฉยๆนะพี่แค่อะไรอย่างนี้เฉยๆ
ก็มีแตะนิดนึงอ่ะ
ได้ใช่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 ครับอืม
อะไรเงี้ยเราเคยโกรธเขาไหมเคยโกรธไหมแบบว่าทำไมพี่เติ้ลเสียงดัง
ไม่โกรธไม่โกรธ ไม่โกรธแค่บางทีแบบว่าตกใจเฉยๆใช่ไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
แต่พอไม่เคยเห็นดวงตา เวลาพี่เติ้ลใส่แว่นเป็นไง
หล่อฮะ
เดี๋ยวตั้งแต่วันนี้พี่ไปถอดคอนแทคแล้วพี่ใส่แว่นทั้งวันเลย
เอาใส่สิ
ก็ได
เอาแว่นดำมาละ
้ ไม่เอาเมื่อกี้ใส่ไปแล้วเมื่อกี้ใส่ไปแล้ว
อ่า แต่วันนี้พี่เติ้ลใส่แว่นดำไปหล่อมาก
หล่อไหมหล่อไหม หล่อนะขอหน้าหล่อหน่อยหล่อ เขาหล่อขึ้นหรือเปล่าเขาหล่อขึ้นทุกวันหรือเปล่า
นั่นน่ะสิครับ ทำไมหล่อขึ้นน่ะเล่นกล้ามไงเล่นกล้ามแน่
ออกกำลังกายออกกำลังกายไงเราก็หล่อขึ้นเราก็หล่อขึ้น
ไหน
พอเรื่องนี้จะต้องมาแบบมีนะพี่เก่งเขาก็เรื่องอาคาถาอาคมนะเขามีไปฟัง The Ghost ไปแบบอ่านเรา เราต้องทำยังไงเพราะว่าดูท่าทางไม่มีใครกลัวผีเลยเราสองคน
โอ๊ย จริงๆโอ้จริงๆผมกลัวมะผมกลัวกลัวมากๆคือถ้าแบบช่วงไหนฟังเรื่องผีอย่างเงี้ยครับก็จะแบบกลัวไปเป็นอาทิตย์เลยแล้วมันถึงจะกลับมาเข้าสู่สภาวะปกติได้หมายถึง
แล้วอยู่คนเดียวได้ไหมอ่ะถ้ากลัวแบบกลัวขนาด
อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้อยู่คนเดียวไม่ได้
ต้องยังไงอ่ะ
ต้องมีคนมาอยู่ด้วย
เฟิร์สล่ะเฟิร์สกลัวไหมเฟิร์สกลัวไหม
ผมก็กลัวครับ ผม ถ้าแบบว่าสมมติแบบฟังเรื่องผีมาแบบผมจะแบบว่าจะแบบ
ระแวง
อย่างเงี้ยใช่มันจะแบบว่าเอ้ยจะ
เดินไปเข้าห้องน้ำเดินไปห้องน้ำเป็นยังไง
เดินไปเข้าห้องน้ำก็
ไปคนเดียวไม่ได้แล้วมั้ง
แต่จริงๆผมว่าถ้าเป็นอย่างไงก็ไปคนเดียวไม่ได้เหมือนกัน
แล้วถ้าเกิดว่าไปถ่ายอะตอนถ่ายมันอาจจะแบบมันต้องมีบรรยากาศ
ฮะ
จองเขาไว้ก่อนหรือเปล่าจองไว้ก่อนหรือเปล่าไปไหนไปด้วย
ไม่
ไม่ต้องจองพี่เติ้ลมีคิวให้อยู่แล้ว
เขาก็ลากไป แล้ว <laughs> ถ้าพี่ถ่ายอยู่ล่ะสมมติพี่ถ่าย
อ่าน
ถ้าพี่เติ้ล
เอาละ
ก็ชวนคนอื่นไป
เดี๋ยวพี่โจไป
ได้ชวนพี่โจ้ไป
เดี๋ยว พี่โจไป
พี่เกิดพี่โจ้ไม่ว่างอ่ะ ทำไง
ไม่ไหวละแบบไม่ไหวละ
เออไม่ไหวแล้วทำยังไง
ชวนพี่คนอื่นต้องมีสักคนแหละที่ว่าง
<laughs>
ไม่มีใครไปเป็นเพื่อนเลยนะ
<laughs> ผมก็อั้น
อ่ะแต่เราเนี่ยก็คือต้องแบบว่ามีแบบว่าเตรียมอะไรที่ให้เราแบบว่า feel เข้าไปที่กับบรรยากาศได้ไหมอะไรเงี้ยอย่างเขาแบบว่าฟังเรื่องผีเพื่อแบบว่าต้องท่องคาถาอาคมเพื่อให้จะแบบว่าจะได้อินจะได้รู้เรื่องอะไรเงี้ยเอออย่างของเรา
อืม อืม จริงๆครับผมเป็นคนอินเรื่องผีง่ายอยู่แล้วครับคือปกติเป็นคนชอบฟังเรื่องผีแล้วชอบฟัง The Ghost อะไรอย่างงี้อยู่แล้วแล้วก็ คือเราเข้าใจความรู้สึกแบบความกลัวผีว่ามันรู้สึกยังไงมันจะระแวงหน้าระแวงหลังมันจะไม่กล้าไปตรงนี้มันจะไม่กล้าทำอันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับคือก็พอเข้าใจบ้างเพราะว่าเราก็ฟังอยู่แล้วเราก็เลยเอาตรงนั้นน่ะความรู้สึกนั้นน่ะเอาเข้ามาบางอย่างก็สามารถมาใช้ได้ในการแสดง
<laughs> ผมก็จริงๆผมชอบดูหนังผีใช
อืม่
แต่ผมก็กลัวตลอดผมว่าผีออกมาผมก็ปิดตาตลอด
อ่าแต่มีคนดูด้วยก็โอเค
ใช่ ใช่โอเคครับ
แต่พี่ไม่ดูหนังผี
แหมมันไม่ดูอะไรล่ะ พี่เติ้ลก็ดูครับ
ค่ะ ถามอีกหนึ่งซีนที่เป็นซีนที่ตั้งแต่ตอนที่ปล่อย trailer วันนี้ที่ทุกคนฮือฮาเราสองคนมากในป่า
ครับ
เออ
อะไรนะฮะ
ซีนไหน
ซีนในป่าที่
อ๋อซีนในป่า
เราต้องแบบ ร้องเนอะใช่ป่ะที่เฟิร์สนอน
อ๋อที่ เบิร์ดที่พี
อ๋อที่พี่เติ้ลอันนี้
่ นอนบนตักไงพี่นอนบนตักเออ
ตักเดี๋ยวเราต้องถ่ายใหม่ใช่ไหมต้องแบบเปิด
อ่ะ
ใช
กล้องถ่าย่ เราเตรียมยังไงเพราะว่าเราทำไว้ดีมาก
ซีน ซีนนั้นน่าจะ คิดว่าน่าจะเป็นซีนที่ยากที่สุดของสำหรับผมนะ
แต่เราน่าจะอินมากขึ้นไหมเพราะความรู้สึกมันต้องแบบมากขึ้นแล้ว
ในเรื่อง
ใช่ใช่ใช่ครับเพราะว่า
ก็น่าจะมากขึ้น
detail ของ story มันก็จะเยอะขึ้นด้วยมันจะไม่ได้มีแค่อยู่ดีๆแล้วไปเหตุการณ์นั้นเลยมันจะต้องมีเหตุการณ์ก่อนหน้านั้นที่ทำไมถึงเกิดเหตุการณ์นั้น
อืม ใช่
เราจะ
ใช่
ใช่
ต้องกลัวสูญเสียเขาไป
อ่าใช่ใช่ใช่มันเป็นจริงๆซีนนั้นน่ะมันเป็นจุดสำคัญ
ใช่ ใช่
ที่จะ
ที่ทำให้
ครับพอ ครับผมมันเป็นจุดหนึ่งจุดสำคัญแหละครับในเรื่องใช่ใช่ครับ ไม่เอาไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้ต้องรอดูเดี๋ยว
ต้องรอดู
เราเดี๋ยวคุยกันสองคนต่อ
ไม่ได้
ได้ อ่าผม spoil ไม่ได้ครับ
ไม่ได้ไม่ได้
มันอันนี้มันแบบว่า
อ่ะ มันจริงๆห้าม
จริงๆอันนี้ห้ามหลุด
คำถามสุดท้าย เพลง เราสองคน
อ่า
เพลงหมายถึงเพลงคู่หรือว่ายังไงนี่
เพลงคู่หรือว่าเพลงของเฟิร์สที่พี่เติ้ลจะไปเป็นพระเอก MV
<laughs>
เพลงคู่นี่อาจจะต้องรอก่อนแต่ว่าเพลงผมก็
ใช่
จริงๆก็อีกน่าจะไม่นานเท่าไหร่แล้วครับ
มันเป็นแบบไหนมันเป็นแบบไหน
จริงจริง
อันนี้จริงๆตอนนี้กำลังเรียกว่ายังไงเรียกว่ากำลังเลือก
อยู่ใน process อยู่เพราะว่า
อยู่ใน
กำลังคุยอยู่ว่ายังไงอะไรอย่างงี้เท่าที่ได้ยินมานะเท่าที่ได้ยินมานะใช่นะ
หมายถึงว่าได้ยินน้องร้องให้ฟัง
ไม่ <laughs> ได้ยินน้องคุยประชุมอะไรอย่างเงี้ยครับใช่
ยัง ใช
ใกล้
ใช่
่
แล้วเป็นเพลงรักหวานซึ้งบอกความในใจ
อ่ะก็ต้องรอติดตามใช่
แต่พระเอก MV แน่นอน
อันนี้ก็ต้องรอติดตามเหมือนกัน
จองแล้วมีคนจองแล้ว
พี่เติ้ลอาจจะคิวไม่ว่างหรือเปล่า
ขนาดวันเกิดเขายังบินกลับมาเลย
เนอ
เขาบินไป CG บินไป
จริง
CG บินกลับ
ฟรี
ฟรีด้วยแต่ต้องเลี้ยงข้าวหน่อยไหม
ฟรีเลี้ยงครับเลี้ยงอะไรต้อง
นวดไหมให้นวดด้วย
นวดด้วย
พี่เติ้ลเลี้ยงผมเหรอ
ไม่ไม่สิ ไม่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 แต่น้องอย่างที่บอกน้องอาจจะอยากแบบอยากร่วมงานกับคนอื่นบ้างไหมอะไรอย่างงี้
อยากไหมอยากไหมอยากร่วมกับคนอื่นไหมพระเอก MV
ถ้าพระเอกหรอก็ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> เดี๋ยวรอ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 
ไม่คือไม่ได้เป็นคนอื่นไม่ได้เป็นคนนี้คนเดียว
ได้ รอเล่น <laughs> ไม่บอกดีกว่าได้ให้รอลุ้นกัน
<laughs> อืม
รอดูละกันเพราะว่าเมื่อเฟิร์สพูดมาแบบนี้ก็คือแน่นอนที่สุด
ครับ ต้องรอดูแบบว่าแนวเพลงก่อนว่าจะแบบ
อ่า
ถ้าไม่ใช่เพลงรักก็ไม่ใช่พี่เติ้ล
ถ้าเป็นเพลงอกหักเงี้ยก็
เพลงเต้นหรือเปล่าเพลงเต้นหรือเปล่า
อุ้ย อย่า spoil สิ
อ๋อ ไม่ได้ spoil เลยพี่ถามเฉยๆพี่ไม่รู้
แล้วเพลงคู่มาไหมเพลงคู่มาไหม
เพลงคู่ก็อาจจะแต่ว่าก็อาจจะนานหน่อย
ลอยกระทงไหมลอยกระทงเพลงคู่ไหม
แล้วก็
หมายถึงให้ร้องเพลงลอยกระทงเลย
<laughs>
หรือบอกคริสต์มาสดีเพลงคู่คริสต์มาสไหมคริสต์มาส
อุ้ยน่าสนใจนะครับ
เพลงคู่ยังไม่มีแต่ว่าร้องเพลงคู่อะมีแน่หมายถึงแบบว่าร้อง
<laughs>
ออกงานคู่อะมีแน่นอนครับ
ครับผม
ได้ไหม
ไม่ได้
เอาไม่ได้
ไม่ได้
<laughs> ครับ
ท่อนหนึ่งไหมท่อนหนึ่งไหม
อะ
ท่อนหนึ่งไหม
เพลงอะไรอะครับ
เพลงคู่ของเรา
ไม่มีไม่มี
เพลงคู่ยังไม่ม
ลอยเพลงเครื่อง
ี
ลอยลอยกระทง
ลอยเลยกระทง อ่ะรอติดตามเอาฝาก
ได้เลย
ได้
คู่เราหน่อยแบบหวานหวานหวานเจี๊ยบ
ได้เลยครับ หวานเจี๊ยบเหรอครับ
ได้เลยครับก็ขอฝากเราทั้งสองคนด้วยนะครับผมเติ้ลแล้วก็น้อง First One นะครับก็กำลังจะมีผลงานเร็วๆนี้นะครับเขมจิราต้องรอด
ครับ นี่
นี่เลย
อะแว่นบังอ่ะ
เขมจิราต้องเข็มครับผมก็เพิ่งบวงสรวงไปแล้วก็เร็วๆนี้ก็จะมีอัปเดตมาเรื่อยๆของเขมจิราครับก็ฝากทุกคนติดตามพวกเราสองคนแล้วก็ขอฝากพี่ๆนักแสดงทุกคนในเรื่องเขมจิราด้วยนะครั่บ
ใช่ ใช ครับ
โอเคขอบคุณค่ะอ่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
ถ่ายรูปจ้องตามองตา